เขมรยอมแล้วค่ะ เร่งรื้อเขื่อนล้ำทะเลฝุ่นตลบ หลังนาวิกล็อกเป้า ขู่ถล่มเกาะกงแทน ข่าวนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแอบสะใจเบาๆ และก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่ต้องจำเอาไว้เลยค่ะ สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดที่ฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยแรกๆร้องหาหลังๆร้องไห้ ซึ่งเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดจากว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาพยายามจะเคลมเนียนๆค่ะ ด้วยการแอบสร้างเขื่อนดักตะกอนหินทิ้งขนาดยักษ์ ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกก็พบว่ามีขนาดกว้างถึง ยี่สิบ เมตร และสร้างยืดล้ำลงมาในทะเลไทยยาวกว่า ห้าร้อย เมตร ตรงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสาม บ้านหาดเล็กค่ะ ซึ่งเจตนาในการทำแบบนี้เนี่ยมันก็อ่านขาดกันอยู่แล้วค่ะว่าต้องการจะดักทรายขึ้นมาให้โถมโถมกัน โถมไปเรื่อยๆจนกลายเป็นแผ่นดินที่งอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาเคลมค่ะว่าเป็นพื้นที่ของตัวเอง มีทั้งพื้นที่ทางบกและพื้นที่ทางทะเลเพิ่มขึ้น แถมยังมีการเบี่ยงทิศทางน้ำค่ะให้มากัดเซาะฐานทัพหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง ของเราจนพังเสียหายด้วย และที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์เนี่ยก็ยังเป็นไปตามการเจรจาตามระบบการทูตนั่นแหละ หรือว่าการประท้วงผ่านหนังสือ ฝั่งนั้นก็ใช้วิธีเดิมๆเลยค่ะ ก็ตีมึนทำหูทวนลมมาตลอด แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยก็คือว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็เกิดความตึงเครียดขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เลยใช้จังหวะนี้เลยค่ะในการรุกคืนแบบทบต้นทบดอกจนสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ตลอดชายแดนได้แบบเบ็ดเสร็จ ล่าสุดค่ะเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นค่ะ มีรายงานยืนยันจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เขาได้ออกมารายงานค่ะว่าหลังจากที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้เข้าควบคุมพื้นที่เสริมความแข็งแกร่งของฐานที่มั่นเรียบร้อยแล้ว งานนี้ค่ะเราไม่ต้องพึ่งการทูตที่สวยหรูให้เสียเวลาอีกต่อไป พีพีทหารไทยของเราได้เข้าไปเจรจากับระดับผู้นำทหารภูมิภาคที่สามของกัมพูชา พร้อมทั้งมีการยื่นคำขาดค่ะสั่งบอกว่าจะต้องรื้อเขื่อนดักตะกอนออกเดี๋ยวนี้ ซึ่งหากไม่ทำตามไทยจะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่สะพานเกาะกงทันที และพอเอาเรื่องของเกาะกงมาเป็นตัวประกันเท่านั้นแหละค่ะ จากที่เคยตีมืนคราวนี้แหละค่ะ รู้เรื่องขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าสภาพของพื้นที่เกาะกงเนี่ยด้านหลังเขาก็ติดกับภูเขาสูงที่กั้นเอาไว้ การจะขนข้าวของขนเสบียงจากเมืองหลวงเนี่ยมันทำได้ยากลำบากดังนั้นเส้นเลือดใหญ่เส้นเดียวที่มีก็คือการนำเข้าสินค้าผ่านสะพานนี้แหละค่ะ และถ้าเกิดไทยสับคัดเอาท์ตัดวงจรปุ๊บเกาะกงก็จบข่าวทันทีไปต่อไม่ได้ค่ะ ซึ่งพอเจอไทยขู่แบบนี้เนี่ยเขมรทำยังไงล่ะ ก็วิ่งกันฝุ่นตลบเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราส่ง เอ สี่ หมดไปไม่รู้กี่ลีม ไม่รื้อไม่ถอน แต่แค่ เอฟ สิบหก พูดคำเดียวค่ะว่าจะให้รื้อเกาะกงแทนไหม แค่นั้นแหละค่ะ รื้อเขื่อนออกอย่างไวเลย โดยมีรายงานยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะว่า ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ทางฝั่งกัมพูชาได้เริ่มระดมเครื่องจักรกลหนักเข้าไป แล้วก็มีการรื้อถอนเขื่อนดักตะกอนดังกล่าวทันที และจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ตามเงื่อนไขที่ฝ่ายไทยได้กำหนด เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงวิกฤตการขาดแคลนเสบียงที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมดูในแมปนี้หน่อยค่ะ อันนี้คือแผนที่นะคุณผู้ชมที่มีพิกัดสำคัญ แต่ว่าสายตาเนี่ยอาจจะไปสะดุดกับชื่อสถานที่ที่มันดูแปลกๆหน่อย อันนั้นไม่ต้องงงค่ะ อันนั้นเป็นฝีมือของชาวเน็ตไทยเราเองนี่แหละค่ะ เข้าไปปักหมุดตั้งชื่อกันแล้วแต่ละชื่อนะคุณผู้ชม คือไม่รู้คิดได้ยังไงสรรหาอะไรมาก็ไม่รู้ ไข่เบอร์สิบในวุ้นเส้น หรือว่ากำลังปฏิสนธิในรังไข่ของมาลี ก็ไม่รู้ว่าเอาชื่อมาจากไหนกัน